สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเชจาก BMW Millennium Auto Used Car สาขาพระราม 3 ครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ เป็น 320d GT Luxury LCI รหัส F34 นะครับ ตัวรถเนี่ยผลิตปี 2019 จดทะเบียนปี 2019 วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรครับ BSI แล้วก็ warranty เนี่ยต่อเนื่องถึงปี 2024 เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ฟรีทั้ง service แล้วก็การบำรุงรักษาพวก part ต่างๆของตัวรถเนี่ยก็คุ้มครองภายใต้ศูนย์ BMW ทั่วประเทศเลยครับไร้กังวลในเรื่องการ service ต่างๆเลยครับ รถเนี่ยจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวผมพาไปชมครับ
รถได้ชุดแต่งแบบ Luxury Line เน้นหรูหรา เสริมด้วยโครเมียมรอบคันตามจุดต่างๆ ให้มีมิติยิ่งขึ้น ไฟหน้าได้เป็นระบบ Adaptive LED เลี้ยวตามพวงมาลัยและปรับระดับอัตโนมัติ และยังมีระบบ Auto High Beam Assist มาช่วยขณะเดินทางในที่มืด ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วทั้ง 4 ล้อ และท้ายลาดลงสไตล์คูเป้ ท้ายรถออกแบบมาให้มีความแตกต่างกับตัวซีดาน ไฟท้าย LED ขนาดใหญ่รับกับตัวถัง และมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า ช่วยผ่อนแรงให้กับผู้ใช้งาน พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถจุของได้ทั้งครอบครัว หรือกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้สบาย และยังสามารถพับเบาะลงเพิ่มพื้นที่จากคันโยกด้านหลัง ซึ่งง่ายต่อการใช้งานครับ บานกระจกทั้ง 4 บานเป็นแบบ frameless สไตล์คูเป้ อีกทั้งยังมีปุ่มควบคุมสปอยเลอร์หลังมาให้ สามารถกดใช้งานได้ ภายในก็มีระบบอำนวยความสะดวกมาให้อย่างครบครัน ทั้งไฟหน้าออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หรือแอร์แบบ Dual Zone เลขไมล์วิ่งมาเพียง 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ หน้าจอแสดงผลก็ยังบอกค่าต่างๆให้แก่ผู้ขับขี่ ทั้งค่าการกินน้ำมันและการแจ้งเตือนสถานะต่างๆ เบาะหนังสีน้ำตาลคอนยักให้ความรู้สึกโปร่งและสวยงาม และตัวเบาะเองก็ยังสภาพสวย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น หน้าจอ iDrive แสดงผลของตัวรถอย่างครบถ้วน เช่น ลมยาง ระดับน้ำมันเครื่อง ความผิดปกติของตัวรถ หรือรอบการ service ต่างๆ ทุกครั้ง ก็จะมีการบันทึกลงตัวรถและระบบของ BMW ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถตั้งระดับความสูงให้เหมาะสมแก่ผู้ใช้งานได้ มีระบบ SOS เพื่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินขณะเกิดอุบัติเหตุ และระบบนำทางยัง sync แบบ Real Time Traffic กับระบบ Connected Drive เกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ 8 สปีดของ ZF สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก พร้อมโหมดการขับขี่ถึง 3 รูปแบบ Sport Comfort และ Eco Pro ภายในห้องโดยสารตอนหลังก็กว้างขวาง เดินทางได้ทั้งครอบครัวอย่างสบาย หรือจะใส่คาร์ซีทตัวรถก็มีรองรับแบบ ISOFIX มีแอร์ตอนหลังมาให้ และมีไฟ ambient ตามขอบประตูเพิ่มสีสันในยามค่ำคืน และสามารถเปลี่ยนสีได้ 2 สีครับ สปอยเลอร์ด้านท้ายสามารถกดใช้งานได้เอง หรือจะให้รถทำงานอัตโนมัติเมื่อความเร็วถึงกำหนดก็ได้เช่นกัน และคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง พร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ตัวกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันก็ติดขึ้นมาอัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซล B47 2,000 cc Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่วนตัวถังก็รอยมาร์กยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้น
เป็นไงบ้างครับ หลังชมรถเสร็จแล้ว สวยถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยใช่ไหมครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ทั้งประหยัดน้ำมัน อเนกประสงค์ ขนของได้เยอะนั่งสบายทั้งครอบครัวนะครับ เลขไมล์เนี่ยก็วิ่งมาน้อย ประวัติกับตัวถังเนี่ยก็ดีนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอะไรเลยนะครับ เจ้าของลำดับเดียวด้วยครับ ตอนนี้รถจริงมาจอดโชว์แล้วที่ Millennium Auto Used Car สาขาพระราม 3 ชั้น 2 นะครับ สามารถเข้ามาดูตัวรถแล้วก็ประวัติตัวรถเนี่ยเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ครับ หรือติดต่อมาที่เช 062 875 9214 นะครับไลน์ที่เบอร์นี้เช่นกัน ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ตัวรถเนี่ยตอนนี้ก็มีแคมเปญเพิ่มเติมด้วยครับ จากทาง BMW Leasing กรณีที่จัด Finance with Balloon เนี่ยครับหรือเป็น Financial Lease ของนามบริษัทเนี่ยจะแถมประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับ ฟรี 1 ปีเลยนะครับ และราคาที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับ อยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมสเปคแบบนี้เลย ใหม่อย่างนี้แน่นอนนะครับ ได้ไปเนี่ยใช้ยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับวันหน้านะครับ ผมจะพาไปชมรถอะไร รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ